ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรมที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามรอยพระบาทพระศาสดาพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสอง ทุติยอสุตวาสูตร ว่าด้วยผู้ไม่ได้สดับสูตรที่สอง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถีณที่นั้นพระผู้มีพระภาค ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับพึงเบื่อหน่ายบ้างคลายกำหนัดบ้างหลุดพ้นบ้างจากกายซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเหตุที่การประชุมก็ดีความสิ้นไปก็ดีการยึดถือก็ดีการทอดทิ้งกายซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ก็ดี ย่อมปรากฏ เพราะฉะนั้นปุถุชนผู้ไม่ได้สดับพึงเบื่อหน่ายบ้างคลายกำหนัดบ้างหลุดพ้นบ้างจากกายนั้น ตถาคตเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่อาจเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นไปจากจิตเป็นต้นนั้นได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตเป็นต้นนี้ถูกรัดไว้ด้วยตัณหายึดถือว่าเป็นของเรา เป็นสิ่งที่ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับยึดมั่นว่า นั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราตลอดกาลนาน เพราะฉะนั้นปุถุชนผู้ไม่ได้สดับจึงไม่อาจเบื่อหน่ายคลายกำหนัดหลุดพ้นไปจากจิตเป็นต้นนั้นได้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับพึงยึดถือกายซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้โดยความเป็นอัตตายังประเสริฐกว่า ส่วนการยึดถือจิตโดยความเป็นอัตตาไม่ประเสริฐเลย ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะกายซึ่งเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตทั้งสี่นี้ เมื่อดำรงอยู่หนึ่งปีบ้างสองปีบ้างสามปีบ้างสี่ปีบ้างห้าปีบ้างสิบปีบ้างยี่สิบปีบ้างสามสิบปีบ้างสี่สิบปีบ้างห้าสิบปีบ้างร้อยปีบ้างหรือเกินกว่าบ้างก็ยังปรากฏ ตถาคตเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง จิตเป็นต้นนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดทั้งคืนและวัน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมนสิการปฏิจจสมุปบาทนั้นแหละโดยแยบคายในกายและจิตนั้นว่า เพราะเหตุนี้เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ สุขเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งสุขเวทนา เพราะผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งสุขเวทนานั้นแหละดับไป สุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งสุขเวทนา ซึ่งเสวยอารมณ์อันเกิดจากผัสสะนั้นก็ดับระงับไป ทุกขเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งทุกขเวทนา เพราะผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งทุกขเวทนานั้นแหละดับไป ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งทุกขเวทนา ซึ่งเสวยอารมณ์อันเกิดจากผัสสะนั้นก็ดับระงับไป อทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งอทุกขมสุขเวทนา เพราะผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นแหละดับไป อทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะ ที่เป็นปัจจัยแห่งอทุกขมสุขเวทนาซึ่งเสวยอารมณ์อันเกิดจากผัสสะนั้นก็ดับระงับไป ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม้สองท่อนเสียดสีกันจึงเกิดความร้อนลุกเป็นไฟ แต่ถ้าแยกไม้สองท่อนนั้นออกจากกัน ความร้อนที่เกิดจากการเสียดสีกันนั้นก็จะดับมอดลงแม้ฉันใด สุขเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งสุขเวทนา เพราะผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งสุขเวทนานั้นแหละดับไป สุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งสุขเวทนา ซึ่งเสวยอารมณ์อันเกิดจากผัสสะนั้นก็ดับระงับไป ทุกขเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งทุกขเวทนา เพราะผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งทุกขเวทนานั้นแหละดับไป ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งทุกขเวทนา ซึ่งเสวยอารมณ์อันเกิดจากผัสสะนั้นก็ดับระงับไป อทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่ปัจจัยแห่งอทุกขมสุขเวทนา เพราะผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นแหละดับไป อทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยผัสสะที่เป็นปัจจัยแห่งอทุกขมสุขเวทนา ซึ่งเสวยอารมณ์อันเกิดจากผัสสะนั้นก็ดับระงับไปฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในผัสสะ แม้ในเวทนา แม้ในสัญญา แม้ในสังขาร แม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ทุติยอสุตวาสูตรที่สองจบ